สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ 6 ดาบนะคะ 10 เหรียญการเงินดีค่ะ วันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามา คิงดาบ 9 ไม้เท้า วันนี้งานเยอะนะคะ งานมาก หรือเรียกว่าความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานคนวันอาทิตย์ทำได้ดีนะคะ แกร่งมุ่งมั่นอดทนนะคะ ต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะ รักและก็หวงแหนเกี่ยวกับด้านของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ วันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามา หรือใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ช่วงนี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ การรองานนะคะนะก็จะเขาเรียกว่าใครที่รองานอยู่ก็จะได้งานด้วยนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเล หรือไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำหรือบางคนก็ไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ6ดาบนะคะ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใด กาลเวลานะคะ จะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยนะคะ แต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ระวังอาการเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ด้วยอาจจะด้วยเหตุของการงานนะคะ หรือบางคนภูมิแพ้ผื่นคันด้วยนะคะนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพนะคะนะ ใครที่ออกเดินทางก็ต้องพกยาดมยาหมองไว้บ้างนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ จะพบรักนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภบ้านเลขที่นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข6009นะคะ6009นะคะ ต่อไปค่ะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์โอ้โห10 ดาบนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะใครหลายๆคนเครียดนะคะบางคนอาจจะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินหรือเกี่ยวกับการงานก็ได้ด้วยนะคะ นะหรือบางคนในวันนี้อาจจะมีงานเขาเรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายการเงินก็ได้ด้วยนะคะ The World นะคะ The World ขึ้นมานะคะความสบายอกสบายใจก็จะเกิดขึ้นนะคะบางคนมีดวงเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยหรือมีดวงเดินทางก็ได้นะคะนะการเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ 4 ไม้เท้านะคะการงานยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะหรือว่าใครที่รองานอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ราชินีเหรียญด้านการเงินดีค่ะนะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้หรือมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนนะคะวันนี้นะคะหรือว่ามีลูกค้านะคะเข้ามาอยู่เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ นะการทำวีซ่านะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของการงานนะคะประเภทธุรกิจส่วนตัวร้านโชห่วย ร้านอาหารตามสั่งนะคะหรือว่าประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะสินค้านำเข้าส่งออกนะคะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาการเงินการงานค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ สุขภาพช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะกระดูกสันหลังนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะคะ อายุคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24มีเลข0140นะคะ0140นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Empress ช่วงนี้นะคะคนวันอังคารเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความรักให้ความเมตตานะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะนารีอุปถัมภ์อาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้คุณแม่ก็ได้นะคะลูกสาวก็ได้นะคะหรือว่าคนที่รักเราคนที่เป็นห่วงเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะมีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวกับการงานนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ Temperance ชีพจรลงเท้าช่วงนี้นะคะคนวันอังคารมักจะเกี่ยวข้องกับร้านเสริมสวยนะคะร้านอาหารนะคะหรือว่าห้างช้อปปิ้งนะคะซื้อของเป็นเนมซื้อของเขาเรียกว่ากินหรูอยู่แพงนะคะใครหลายๆคนช่วงนี้นะคะนะบางคนอย่างน้อยๆก็เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมนะคะมีดวงศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามนะคะเสริมเติมแต่งนะคะ มีดวงเดินทางนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการกินการทานนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับการงานหรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ มักจะหมดไปกับ ความสวยความงามเสริมเติมแต่งช้อปปิ้งนะคะกินทานนะคะ นะมองโดยรวมแล้วดีนะคะคนวันอังคารนะคะส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันรวมทั้งในช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นความรักที่ยังเป็นความลับอยู่บางคนไม่เปิดยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยหรือแอบเป็นเบอร์2ของใครอยู่หรือเปล่าก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนนะคะเขาเรียกว่าบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ ยวดยานผ่านนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่24มีเลข3 0 2 4นะคะ3024นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ8ถ้วยช่วงนี้คนวันพุธนะคะพักผ่อนน้อยนะคะบางคนตื่นเช้านอนดึกหรือว่านอนไม่หลับนะคะนะกังวลใจเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนะคะนะก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะรวมทั้งช่วงนี้มีดวงเดินทางด้วยนะคะบางคนเดินทางได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนออกเดินทางกลางค่ำกลางคืนต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ7เหรียญการเงินนะคะละเอียดรอบคอบหรือเรียกว่า บางคนอาจจะตึงมือได้ด้วยนะคะคำนวณบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะแทบตลอดนะคะนะจะใช้จะจ่ายอะไรคำนวณแล้วคำนวณอีกนะคะก็เรียกว่า ค่อนข้างจะละเอียดเรื่องการเงินแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะนะในการที่เราละเอียดนะคะ The Death นะคะเข้ามาประกบตัวนะคะใครหลายๆคนนะคะก็เรียกว่าการเงินที่มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะสิ่งต่างๆนะคะมีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายบางคนเกี่ยวข้องกับงานศพงานอวมงคลหรือบางคนนะคะอาจจะอยากไปทำบุญลงศพก็ได้นะคะช่วงนี้หาเวลาไปทำบุญบ้างนะคะน่าจะเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ เจ้าชายดาบนะคะนะความว้าวุ่นความสับสนนะคะเขาเรียกว่าช่วงนี้อารมณ์ร้อนอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนะคะนะใครพูดให้ผิดหูหน่อยก็จะเขาเรียกว่าอารมณ์ไม่ดีนะคะ จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่อาจจะเป็นข่าวที่ เราอาจจะทำให้เราไม่สบายอกสบายใจก็ได้นะคะเราอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือหรือนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับลูกน้องก็ได้นะคะนะลูกน้องที่ใครที่มีบริวารนะคะคนที่อายุน้อยกว่านะคะระวังจะนำความเดือดร้อนมาให้เราหรืออาจจะลูกน้องอาจจะออกกระทันหันก็ได้ทำให้มีเหตุต้องเปลี่ยนใหม่หาใหม่นะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะระวังความดันไมเกรนวิงเวียนศีรษะนะคะโรคเครียดนะคะรวมทั้งนะคะสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะของมีคมด้วยนะคะต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนมีคู่บางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานอยู่กันคนละที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะ บางคนยังโหยหากับอดีตอยู่นะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตหรือบางคนเรียกว่า เขาเรียกว่าจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินซะมากกว่าก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24มีเลข8730นะคะ8730นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ7ดาบ3ถ้วย9ถ้วย4ดาบช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับ งานเลี้ยงนะคะงั้นเขาเรียกว่ามีโอกาสได้รับ เข้าไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะหรือบางคนก็กินทานอาหารร่วมกันนะคะช่วงนี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะกินเยอะนะคะระวังแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคอ้วนนะคะนะการเงินมักจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะ7ดาบขึ้นมาเป็น center นะคะเขาเรียกว่ากิเลสนะคะนะอยากจะทำอะไรก็จะทำนะคะอยากจะได้อะไรก็เรียกว่า จะกินจะใช้จะจ่ายอะไรไม่ค่อย มีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะช่วงนี้นะคะแต่มักจะซื้อเกี่ยวกับความสุขมากกว่านะคะสี่ดาบนะคะขึ้นมาช่วงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยเหมือนกันนะคะระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะแล้วก็ปวดฟันนะคะปวดเข่าพวกนี้นะคะ นะใครบางคนกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่นะคะเขาเรียกว่ารอบางสิ่งบางอย่างนะคะรอเวลานะคะรอจังหวะรอโอกาสได้ด้วยเหมือนกันนะคะ การเงินวันนี้รายจ่ายเยอะนะคะอย่างที่บอกนะคะความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะบางคนถ้าไม่ใช่ตัวเราก็อาจจะเป็นคนรักของเรานะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะแอบยักยอกเงินหรือแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบ คุยอยู่หรือเปล่าได้ด้วยนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยหรือตัวเราเอง แอบส่องแอบมองคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะวันนี้จะเน้นลาภปากนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคล จากไพ่ยิปซีนะคะหรือว่าเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข7394นะคะ7394นะคะ ต่อไป คนวันศุกร์ คนวันศุกร์ โหคนวันศุกร์ดวงดีหนึ่งเหรียญเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ นะในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะบางคนมีโอกาสได้ซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนหรือว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะนะหนึ่งเหรียญอาจจะได้รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่หรือว่ามีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะช่วงนี้จะหยิบจะจับจะค้าจะขายนะคะจะขายดิบขายดีนะคะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะสองถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ นะช่วงนี้ กินทานอาหารอุดมสมบูรณ์ เจ้าชายถือเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินบางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลนะคะหรือใครที่รองานอยู่นะคะก็จะได้ข่าวดีนะคะอัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ นะการงานที่ค่อนข้างจะก็เรียกว่า พร้อมที่จะลงมือทำนะคะนะโดยเฉพาะใครที่ ทำเกี่ยวข้องกับทหารตำรวจพวกนี้นะคะอาจจะได้ รับเงินโบนัสหรือว่าได้รับเขาเรียกว่าได้รับของขวัญของฝากนะคะจากผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าได้ด้วยนะคะ นะการเดินทางนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือบางคนก็เรียกว่าทำงานแข่งกับเวลาได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้อาจจะได้ค่าสินสอดหรือว่าอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานก็ได้บางคนมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารเพิ่มตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ คนโสดนะคะจะได้พบคนถูกอกถูกใจนะคะแต่อาจจะแถมลูกติดมาให้ด้วยได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ ส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข1200นะคะ1200นะคะ คนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์นะคะ เจ้าชายถ้วย อัศวินเหรียญช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะมีดวงลงทุนนะคะเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียบางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือบางคนก็มีดวงซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะนะการเดินทางช่วงนี้นะคะเสี่ยงโชคทิ้งๆไว้บ้างนะคะเขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภในขณะเดินทางนะคะนะอัศวินถือเหรียญนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคหรือใครบางคนมีดวงเดินทางเกี่ยวข้องกับ อยากจะไปวัดอยากจะไปทำบุญอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะสติปัญญาช่วงนี้นะคะจะละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นเรียกว่าช่วงนี้คนวันเสาร์จะมีสติมากขึ้นนะคะจะทำอะไรจะรู้สึกว่าจะรอบคอบมากขึ้นนะคะ The World นะคะดีมากเลยนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกความสมหวังนะคะความสุขนะคะการพักผ่อนนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการพักผ่อนหรือใครที่ทำวีซ่าเกี่ยวกับการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะก็จะได้รับข่าวดีถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะ3เหรียญนะคะจะพูดจะคุย นะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้นะคะจะประสบผลสำเร็จลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำจะแวะเวียนกลับมาช่วงนี้ขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะแต่คนวันเสาร์นะคะก็เรียกว่ามีคำพูดที่ มีเสน่ห์นะคะปากเป็นเอกนะคะพูดและได้ตังค์นะคะนะสติปัญญารอบคอบมากขึ้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะเป็นพ่อบนทุ่มหรือว่าเป็นแม่บนทุ่มก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภเลขมีโชคมีลาภได้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะมี The World เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข0013นะคะ0013ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ